สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ยายโสอีสานออนทัวร์จะพาทุกๆคนและทุกๆท่านมาทำความรู้จักกับไม้ฟอกอากาศนะคะ เจ้าลิ้นมังกรแสนสวยตัวนี้นะมีนามว่า Golden Flame ค่ะ กลีบสวยกลีบแข็งนะคะ ราคาไม่แรงค่ะ กระถางนี้อยู่ที่ 150 บาท ลิ้นมังกรเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ เลี้ยงได้ในอาคารบ้านเรือน เป็นไม้ฟอกสารพิษ หรือเลี้ยงไว้ในห้องนอนได้ค่ะ เพราะลิ้นมังกรจะคายก๊าซออกซิเจนในเวลากลางคืนนะคะ จะทำให้อากาศในห้องนอนเราบริสุทธิ์ในตอนกลางคืนจ้า เจ้าลิ้นมังกรมีหลายชื่อนะคะ บางพื้นที่เรียกหอกพระอินทร์ ว่านหางเสือ ลิ้นจระเข้ ขึ้นง่ายปลูกง่ายในทุกพื้นที่ค่ะ ความเชื่อของคนโบราณ เชื่อกันว่า บ้านไหนปลูกลิ้นมังกรหรือหอกพระอินทร์ จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากคุณไสยมนต์ดำ ลิ้นมังกรเลี้ยงง่ายโตง่ายค่ะ รดน้ำอาทิตย์ละ2ครั้ง ไม่ชอบความชื้นมากนะคะ ตั้งไว้ในร่มได้ หรือออกแดดได้ค่ะ เจ้าลิ้นมังกรต้นต่อมานะคะ มีนามว่าเจดีทองค่ะ เป็นพุ่มนะคะ แตกหน่อง่าย สวย ใบไม่ยาวมาก เลี้ยงในกระถางเล็กๆกระจุ่มกระจิ๋มได้ค่ะ สามารถตั้งโต๊ะทำงานได้นะคะ ราคากระถางนี้อยู่ที่200ค่ะ น่ารักมากเลย ซื้อเป็นของฝากตั้งโต๊ะทำงานได้นะคะ แต่งกระถางสวยๆ หรือเปลี่ยนกระถางสวยๆ ตั้งโชว์บนโต๊ะ หรือตั้งมุมห้อง เป็นไม้ตกแต่งในร่มที่สวยงามมากเลยนะคะ เจ้าลิ้นมังกรต้นถัดมานะคะ มีนามว่าเฮอริเคนค่ะ หรือลิ้นมังกรใบบิด หรือบางคนเรียกว่าลิ้นมังกรใบเกลียวค่ะ เรียกนะคะ บางคนบางบ้านเรียกนำโชคใบเกลียว เพราะใบยาวออกมาจะเป็นเกลียวๆนะคะ ขอบใบจะเป็นสีเหลืองทอง ปลายใบแหลมคมมากค่ะ เลี้ยงง่ายโตไว แตกหน่อง่ายนะคะ ดูค่ะ หน่อสวยมากเลย รดน้ำอาทิตย์ละ2ครั้งก็อยู่ได้แล้วนะคะ ไม่ชอบความชื้นมาก ปลายใบเรียวแหลมคมนะคะ ใบหนา ทนต่อสภาพอากาศได้ดีมากเลยค่ะ ดูนะคะ สวยงามมากเลย กระถางละ150 บาทนะคะ ไซส์นี้ ลิ้นมังกรที่ถ่ายวันนี้อยู่ที่สวนทวีทรัพย์นะคะ สนใจสอบถาม ทักที่เบอร์โทรได้เลยจ้า ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายโสด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ยายโสลงคลิปทุกวันเที่ยงตรงค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ